เอาพี่น้องครับผมเป็นจังไดครับผมเป็นจังไดหมานอีกแล้วพี่น้องลาวพัฒนาพี่น้องครับผมของเซียนกทมพี่น้องเอ้ยงวดนี้มาสามตัวเลยพี่น้องครับผมสามตัวโต๊ดเลยพี่น้องครับผมสองตัวก็ได้พี่น้องครับผมสามหกหกสาม สามศูนย์หกพี่น้องเอ้ยหมานคักแท้มื้อนี้ครับผมหมานบ่ผู้ใดหมานบ่พี่น้องครับผมไทยกับหมานพี่น้องไทยกับหมานแปดเก้าพี่น้องเอ้ยผลลาวพัฒนากับเขาเด้อพี่น้องเด้อสามงวดติดแล้วพี่น้องครับผม สำหรับ ลาวพัฒนาของเซียนกทมพี่น้องครับผมเนาะโอ้พี่น้องดีใจหลายพี่น้องเอ้ยหมานบ่ครับผมหมานบ่ สามศูนย์หกพี่น้องสามศูนย์หก ได้โต๊ดพี่น้องครับผมเขาสองตัวพร้อมพี่น้องสามตัวพร้อม ผมมาแล้วพี่น้องครับสามงวดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอารอติดตามกันพี่น้องครับผม สุดยอดของเพิ่นงวดนี้ก็ได้หนึ่งห้าห้าห้าพี่น้องครับผมเนาะนี่ก็หนึ่งเก้าเห็นบ่พี่ครับผม นี่งวดนี้มาเต็มพี่น้องครับผมรอติดตามอีกครับผมเนาะหวยไทยก็ได้พี่น้องครับผม ไทยกับเขาพี่น้องเออหมานคักมื้อนี้ครับผมเนาะเล่าวกับเขาพี่น้องเอ้ยโอ้โชคดีหลายพี่น้องครับผมผู้ใดโชคดีบ่พี่น้องครับผมโชคดีคอมเมนต์เข้ามาครับผมเนาะกดติดตามผมไว้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามไว้ครับผม นะ ชุดนี้ก็ติดไว้ครับผมทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องครับผมของเซียนกทม หนึ่งกรกฎาคมพี่น้องครับผมเน้นเน้นเข่งเข่งเลยพี่น้องครับผมเนาะสองตัวเข่งเข่งสองจุดเข่งเข่งเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับผมเก้าศูนย์ผู้ใดเป็นเก้าเก้าเป็นหกก็ได้พี่น้องครับผมเนาะหกเป็นเก้าเห็นบ่ครับผมสามศูนย์หก สามศูนย์หกศูนย์สามหกพี่น้อง โอ้ยปังคัก พี่น้องครับผม เอามาเอาเอาเตรียมตัวด้วยพี่น้องเรื่องงวดต่อไปขอติดไว้พี่น้องครับผมจะเริ่มกดติดตามกด subscribe กด กระดิ่งกดหัวใจไว้ผมครับผมเนาะเอากดหัวใจไว้ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณ สำหรับแนวทางของเพิ่นครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเนาะกับเซียนกทมครับผมที่ให้พี่น้องเฮาได้โชคได้หมานมื้อนี้ครับผมเนาะทั้งหวยไทยครับผมเนาะหวยไทยก็เข้าแปดเก้าพี่น้องครับผมเนาะหวยลาวสามงวดติดแล้วพี่น้องครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับเซียนเพิ่นนะพี่น้องเนาะเออเอาพี่น้องครับผมขอติดไว้เด้อพี่น้องเด้อเอานี่แหละเพิ่นมีแนวทางดีๆผมก็จะมาแบ่งปันพี่น้องไว้แบบนี้อีกนะครับผมเนาะหมานีลีพี่น้องเอ้ยจวดพี่น้องจวดมื้อนี้นอนรับแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากน้ำได้ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยครับผมเป็นกำลังใจให้กันน้ำเนาะครับผมเนาะเอาแนวทางมาแบ่งปันให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์นะครับผมเนาะไม่มีกลุ่ม นะครับผมเด้อบ่มีกลุ่มเด้อบ่มีเสียเงินครับผมบ่มีค่ากาแฟพี่น้องครับผมเอาตามนี้พี่น้องก็ติดไว้งวดหน้าพ้อกันไหมวันพุธเด้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้แล้วครับผม มื้อนี้นอนหลับฝันดีครับผมเนาะเอาขอบคุณครับสวัสดีครับผม